สวัสดีจ้า เช้านี้จะพบกันเช่นเคยค่ะ กับเตรียมของออกขายตอนเช้าจ้ะ เช้านี้ก็มีขนม กล้วยทอด กล้วยทอดกับมันทอดจ้ะ อันนี้ก็คือไข่หงส์ อันนั้นก็ไข่เต่า ขนมนะจ๊ะ สามอย่างแล้ว อันนี้ก็คือขนมดอกบัวจ้า ดอกสวยๆ ค่ะ จัดเต็มเลยจ้ะ วันนี้เยอะ นี่ค่ะ มีกับข้าวก็มี ผัดวุ้นเส้นไข่ นี่ค่ะ ฮ้อนๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่าง นี่ค่ะ พะโล้ไข่หมู โอ้ ไข่ลูกใหญ่ๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวเช้านี้เจอกันนะจ้า สวัสดีจ้า